สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ครับเราย้ายที่ทำการมาครับ พื้นที่ข้างเคียงครับผมของท่านผู้ใหญ่สุบินครับ กับงานขุดลอกเป็นคลองไส้ไก่ด้านในครับผม แล้วก็เอาดินขึ้นมาปั้นเป็นโคกให้ด้านข้างให้ท่านครับผมเนาะ นี่ฮะท่านจะเลี้ยงปลาครับด้านในนี้ครับ แล้วก็ตรงโคกว่าจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ครับ แล้วแต่ท่านจะพูดหรอกครับผมเนาะ นี่ฮะ งานของท่านครับ ดูแปลงดูแปลงฮะให้ดูแปลงของท่านครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วไม่เคยเห็นโคกหนองนาหรือว่า แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเกษตรผสมผสานครับนี่ฮะ ของท่านผู้ใหญ่สุบินบ้านโนนแดงครับผม ท่านปลูกต้นยางนาหรือปลูกไม้เศรษฐกิจครับ อยู่ด้านข้างของแปลงครับ พื้นที่ของท่านนะครับ แล้วก็ ปลูกแซมด้วยกล้วยครับผม แล้วก็ต้นไม้อีกหลาย ๆ อย่างครับ มีทุกอย่างครับอยู่ตรงนี้ครับ มีพริกมีมะเขือมีทุกอย่างครับผมตรงนี้แล้วก็มี คลองไส้ไก่อยู่3เส้นครับ ดูสิครับผม นี่ครับผู้นำชุมชนของพวกเราครับผมกับการทำ แปลงเกษตรผสมผสานครับ ท่านเสียสละพื้นที่ตรงนี้ครับ ไม่ทำนาครับทำให้ ชาวบ้านเราดูครับให้ชาวบ้านให้ คนที่สนใจเรื่องของการทำเกษตรแบบใหม่ครับผมเนี่ย โอ้ วันนี้พวกเราอยู่ใกล้ท่านเลยครับ ให้พวกเราได้มีโอกาสได้รับใช้ท่านมั่งครับผม ถ้าเราไม่ทำท่านจะเอารถไถมาดันเองครับ สวยงามครับผมถือว่าทำออกมาแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่โดยฝีมือเจ้าเหลียว หรือพอเหลียวบุรีรัมย์ของเราครับผมดึงคลองไส้ไก่ตรงกลางครับ เอาดินโปะซ้ายขวาครับ ตัวนี้เป็นงานชั่วโมงครับผม โอ้ นี่ฮะตรงนี้ท่านบอกว่าท่านจะเอาไอ้ ผ้าใบสีดำครับ มาปูแล้วก็ ดึงน้ำจากน้ำบาดาลของท่านครับ ดึงน้ำจากน้ำบาดาลของท่านที่จะ เอาลงนี้ครับ แล้วก็เลี้ยงปลาครับผม โครงการท่านเยอะเหลือเกินเนี่ย งานเราโคกหนองนาโมเดลครับที่ทำอยู่ข้างเคียงนี่ก็คือของเสี่ยปอครับเรียบร้อยแล้วเนาะจัดการบริหารเรียบร้อยอย่างสวยสดงดงามครับผมอย่างสวยงาม วันนี้ก็เลยได้ขยับมาทำให้ของท่านผู้ใหญ่ก่อนครับผม นี่ฮะ โอ้เนี่ยได้โคกใหญ่ขึ้นอย่างมากมายเลยครับ สามารถที่จะ ทำอย่างอื่นได้มากมายครับด้านล่างก็เป็นเลี้ยงปลาเลี้ยง สัตว์น้ำไปครับ ด้านบนก็ สามารถที่จะปลูก ต้นมงต้นไม้ครับ แล้วก็ ทำคอกปศุสัตว์ได้อย่างสบายครับ เพราะว่าพื้นที่โคกของท่านอย่างกว้างมากฮะ นี่ฮะ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ขยันมากๆครับ บ้านโนนแดงครับ หมู่ 2 ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อาบเลี้ยงกินข้าวยัง เป๊ะเป๊ะ ไอ้ไปเอาข้าวที่บ้านไป เอามาแล้วบ่ นี่ฮะ สวยงามครับผม เจ้าเหลียวบอกสบายงานหมูหมูครับ งานโคกหนองนา ถือว่าขุดยากครับ แต่ว่าถ้างานขุดคลองไส้ไก่นี่สบายมากครับ ท่านให้เราขุดสองข้างครับ อันนี้คือ นี่ข้างหนึ่งครับผมเนาะ ข้างนี้ข้างซ้าย แล้วก็ฝั่งนู้นอีกข้างหนึ่งครับผม น่าจะจบครับวันนี้ ยังไงก็ต้องจบครับ เร่งให้ท่านไปครับ นี่ครับผม แปลงข้างๆของท่านก็คือจะเป็นคลอง คลองที่มีน้ำอยู่ด้านในฮะ ท่านเติมน้ำด้วยโซลาร์เซลล์ที่เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ครับ กลางคืนใช้เป็นเครื่องสูบน้ำครับ กลางวันเป็นโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับผม ร่มรื่นมากๆครับผม ครับแปลงนี้ครับถือว่าชุ่มชื้นมากๆครับ และก็ยิ่งแต่พวกเรามาทำให้ท่านใหม่คือการปั้นคลองไส้ไก่ เอ้ย ขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ปั้นโคกให้ท่านใหม่ ผมว่าออกมาสวยแล้วก็ โอ้เนาะ ท่านนี่ขยันเหลือๆครับผมเนาะ กลางคืนนี่ไม่ทำอะไรครับ นอนเฝ้าทุ่งนาอยู่คนเดียวครับ นี่ครับดูครับ แล้วท่านก็ปลูกต้นไม้ได้โตขึ้นนะครับ ประมาณ 2-3 ปีเนี่ยโตขนาดนี้แล้วครับ 10 ปีข้างหน้านะครับ ได้ตัดอย่างสบายครับ ยางนาครับเนาะ โอ้ แล้วเป็นแปลงที่เป็นศูนย์เรียนรู้ได้เลยครับผมตรงนี้ครับ กับท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ใหญ่สุบินครับผม อ๋อ ดินมันเป็นดินสมองครับผม ดินสมองครับ ดินแล้ว โอ้โอ้ย จ้อย จมครับ จมแล้วครับ <laughs> โอ้ จม จม รองเท้าหายครับ โอ้ พี่น้อง กุยหารองเท้าแล้วครับ เนาะ <laughs> ตรงนี้เป็นดินสมองครับ เดินเข้าไปยวบเลยครับนี่ฮะ เปื้อนรองเท้า เปื้อนทั้งกางเกงครับ ดินเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ดินด้านล่างเพราะว่ามันชุ่มน้ำครับผม เพราะว่าตรงนี้พื้นที่ข้างเคียงคือจะเป็นตรงเนี้ยเขาเติมน้ำตลอดครับ ฝั่งเนี้ยฝั่งขวาครับเนาะ แล้วทำให้คลองตรงนี้มีความชุ่มชื้นตลอดครับ แล้วเราก็ขุดลึกกว่านี้ไม่ได้ครับ ท่านบอกว่างั้นฮะ โอ สุดยอดมากครับผม พวกเราคิดไม่แพงครับ คิดชั่วโมงละ 2,000 ครับผม กับรถคันใหญ่เบ้อเริ่มครับ ติดปีกพร้อมครับผม กับจับเจ้า XCMG XE 215C ครับ คุ้มเหลือๆ ครับผม กับการจ้างพวกเราทำงานครับ เงิน 2,000 ต่อชั่วโมงจะทำอะไรได้ครับ นี่ขุดทั้งปีก็ไม่ได้ครับ ขุดถ้าเอามือขุดครับผม นี่ฮะ รถใหญ่ได้งานครับผม แล้วออกมาสวยงามอีกครับ โอ้ นี่ฮะ ตักแต่ละตักนี่ไม่ต่ำกว่าคิวครึ่งครับ เกือบถึง 2 คิวเสียด้วยซ้ำครับผม กับเจ้า XCMG XE 215C ของเรา แล้วก็ติดปีกอย่างใหญ่มหึมาเลยครับผม นี่ฮะ แต่ก่อนตรงนี้ท่านไม่ใช่ใช้รถแมคโครขุดนะครับ ใช้รถไถดันนะครับเนี่ยฮะ แต่ปีนี้คงดันไม่ไหวแล้วแหละ โอ้ นี่ครับ สวยงาม สวยงาม จั๊วะลงไปครับ เป็นดินสมองครับตรงนี้ แต่ถ้าไม่ถึงขั้นกับขุดลึกมากมันก็ไม่มีปัญหาครับ ดินอย่างนี้ครับ มันชุ่มชื้นกว่าครับ ตรงดินสมองมันจะชุ่มชื้น มันจะไม่แห้งเหมือนดินเหนียวครับผมเนาะ ดินบ้านเราจะเป็นดินร่วนปนทรายครับเนาะ ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยปลูกอะไรก็ลำบากครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นดินสมอง ดินเละเนาะ ดินร่วนปนทราย ดินทรายเยอะกว่าร่วนด้วยซ้ำเนาะ นี่ฮะ มองอย่างนี้ดูสวยงามครับ กับการทำงานหน้างานของเราวันนี้ครับ อยู่ที่ท่านผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่สุบิน สุขจันทร์ครับ หมู่ที่ 2 บ้านโนนแดง ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับงานชั่วโมงของพวกเราครับ กับงานแต่งคันครับ หรือว่าการขุดคลองไส้ไก่ครับ ปั้นคันทั้งสองข้างครับนี่ฮะ ไม่รู้จะเรียกอะไร เรียกขุดคลองไส้ไก่ก็ได้ครับ เรียกการปั้นคันทั้งสองข้างก็ได้ครับ เพื่อทำโคกตรงนี้ เพื่อที่จะได้เลี้ยงสัตว์น้ำด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะได้ทำคอกสัตว์ เลี้ยงสัตว์ได้อีกครับผม โอ้เนาะ ความคิดของท่านครับ สุดยอดครับ เนี่ย แล้วท่านใดเข้าเที่ยวเข้ามาชมพวกนี้ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องของการทำเกษตรนี่ก็เข้ามาดูครับผม แล้วก็เข้ามาดูได้เลยครับ เรื่องของการทำจริงจัง เอาจริงเอาจังกับการทำเกษตรแบบครบวงจรครับ เกษตรแบบพอเพียงครับ เกษตรแบบทฤษฎีใหม่อะเนาะ ไม่เน้นเรื่องการปลูกข้าวครับ เน้นเรื่องของการปลูกพืชหลายๆ อย่าง เรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนาะ เน้นและตรงนี้ครับผม ไม่เน้นเรื่องของการปลูกข้าว หรือปลูกพืชเชิงเดี่ยว หรือปลูกพืชอย่างเดียวเนาะ ปลูกทุกๆ อย่างครับที่กินได้แล้วก็ขายได้ครับนี่ฮะ ท่านผู้ใหญ่บอกว่าอย่างนั้นครับ ต่อไปจะมีทั้งปลาทั้งนี่ฮะ สัตว์ปงสัตว์ปีกครับ อยู่นี่หมดครับ นี่ฮะ อีก 20 ปีข้างหน้าก็ขายได้อีกครับ ดูต้นไม้สิครับผมนี่ฮะ ร่มรื่นเหลือเกิน ตรงนี้เข้ามาตรงนี้นี่ไม่คิดว่าจะเป็นพื้นที่ที่แต่ก่อนมีแต่ทุ่งนาโล่งครับ แต่ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านพวกเราก็คือหันมาทำเรื่องการเกษตรมากขึ้นครับเนี่ยฮะ และต้องใช้เครื่องจักรที่ใหญ่ และมีความสามารถด้านการขุดอย่างพวกเราครับ นี่ฮะ พูดแล้วกลับมายอตัวเอง กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับงานโคกหนองนาโมเดลครับผม นี่ฮะ เรียกว่าโคกหนองนาก็ได้ครับผม มีโคกมีหนองมีนาฮะ อยู่ตรงนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับผม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ